อาทิอุณหิสาวิชโยธัมโมโลเจอนุตตโร สัพพสัตตาหิตตายตังตวังคันหาหิเทวเตปริวาเจราชทันเตอมนุเสหิปาวเจปยะเกนาเควิเตภูเตอากาลพระเนนวา สาพัสมามรณามุโตทเปตวากาลมาริตังตัเตวะอนุภาเวนะ โหตุเทโวสุขีสตาสุทธิลังสมาธิยติธัมมังสุจริตังจเรตเตวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสตา ลิขิตังเจติตังปูชังธารณังวาจนังครุงปเรสัง เทศนังสุตวาตัสสะอายุปวัฏติ ติ ยาถาปิเตลาวิปุลานาพังอาหัจจปาปตาสมันตาอนุปริเยโย นิโปเทนตา จตุทิสาเอวังชราจะมาจุจะอธิวาตันติปานิโนกาติเยพระมเนเวเส สุเทจันทาลโปกุเสนะจินจิปริวาเชติสัพพเมวะภิมัน ทาตินาตถาทีหาทีนังกุภูมินาราธานังนปาติยานะจาปิ มันตยุเทนาสากาเจตุงทะเนนวาตัสมา หิบันติโตโปโสสัมปัสสังอัตถมาตโนพุทเทธัมเมจะสังเฆจาติโร สัทธังนิเวศเยโยธัมมจาริกาเยนวาจายะอุตเจตสาอิเทวนังปะสังสันติเปจสาเกปโมท ติ ยะตสาธาตถาคเตอจลาสุปฏิทิตา สีลัญจายะตะกัลยาณังอริยกันตังปะสังสิตังสังเกปสาโท ยะสติอุชุภูตัญจะตาตนังอาตาลิโทติตังอาหุอโมคันตัสสะ ชีวิตังตัสมาตาทันจะสีลัญจะปสาทัง ธรรมทัตตนังอนุยุเชทเมธาวิสรังพุทธา นาสาตนา ติ ยังเวนิพานญาณตญาณังปุเพปวัตเตตาเทววิตเยภูตายายังธรรมนิยามตาอาทิอนิจจตาทุกขตาจะสัพเพสัง จะอนัตตตาตัสสะ ปากาตายังทุกขสุตังยังสัมพุเทนะภาสิตังสาธุนัง ญาณาจาเรนยถาภูเทนะเตติตังโยนิโส ปฏิปัตตยัตทังตังสุตัตตังปนามะเส เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเจตวเนอนาถปิณฑิกาตา อาราเมตตระโกภควาภิกขุอามันเตติภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโต ปัจจโตทุงภควตาภควาเอตตะโวจาอุปาทาวาภิกขเวตถาคตังอนุปาทาวาตถาคตังทิตาวสาธาตุธัมมาทิตตาธัมมนิยามตาสเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมโพชติอภิสเมติอภิสัมโพชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเตติปัญญเปติปาตเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติเอ นิตาเปตังคาราอนิจจติอุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาโต ธัมมาทิตตาธัมมนิยามตาสเพสังขาราโทขาติตังตถาคโต อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติ เทเตติปัญญาเปติปาตเปติวิวรติวิภชติอุตานิกโรติตาเป สังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมาทิตตาธัมมนิยามตาสเพ ธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเตเตติปัญญาเปติปาตเปติ วิวรติวิภชติอุตาเนกโรติตาเปธัมมาอนัตตาติอิตมะโวจาภควาอาตมนเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุ ติ อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกโขโหมิ ปราศจากความทุกข์อาเวโรโหมิ ปราศจากเวรภัยอาพยาปโชโหมิปราศจากความพยาบาทเบียดเบียนอานีโคโหมิปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวรา โหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันโต จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชลาภุชาที่เกิดเป็นอันดาชาที่เกิดเป็นสังเสทาชาที่เกิดเป็นโอปปาติกาจงมารับกุศลผลบุญให้ทั่วทั่วทุกตัวทุกตนสาเถิด ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทางลูกหลานญาติมิตรสนิทกันทางคนเคยร่วมรักสมัครใคร ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉันทางพระราชาพระราชินี พระราชโอรสพระราชธิดา คณะรัฐบาลทหารตำรวจและสาธุชนทั้งหลายที่ช่วยบำรุงพระพุทธศาสนา ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทางเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน มีพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่ นางพระธรณี พระเพลิงพระพาย พระแม่โพธิ์ศพพระแม่คงคา ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่ได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ที่ได้รับความสุขขอให้สุขยิ่งยิ่ง ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงได้รับอนุโมทนากุศลผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญให้แล้วในคราววันนี้ ขอจงได้รับทุกตนทุกคนเถิด ขอกุศลผลบุญที่ทำนี้ จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหน จงสำเร็จแก่ญาติมิตรสนิทชน ที่เวียนบนตายเกิดกำเนิดมา ทางทวยเทพเทวาและอารักษ์ จงประจักษ์ในกุศลผลนี้นา ผลที่ได้รับประสบสุขทุกเวลา สมดังข้าอุทิศให้ด้วยใจเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ